ครับผม หวัดดีครับ หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะมาได้มากองข้าวหนูครับ หลังจากมันแล้วนี่ละสงกอกสงกรานต์เนาะ สงกรานต์ แต่เฮาแต่มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 17 ครับผม ก็ได้มากองข้าวหนูครับผม มื้อแลงก็จั่งว่าสิพาพี่น้องมายิงกันล่ะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับผม ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่แหละครับ เบิ่งหนุ่มบ้านป่าสิพามาเบิ่งกองเนาะ พอดีกะกองไว้แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันมาถ่ายคนเดียวเนาะ ถ่ายคนเดียวกะสิมามือหนึ่งถ่าย สิมามือหนึ่งกองกะอันนั้นเนี่ยครับผม เบิ่งมือหนุ่มบ้านป่าสิพามาเบิ่งครับผม สำหรับทำเลเนาะ ก็เป็นนาครับ ยามนี่ก็พอดีฝนตกใส่เนาะครับ ฝนตกใส่ก็เห็นฮอยเพิ่นมากัดใหม่ๆอยู่ครับ หนูทั้งหนุ่มบ้านป่าก็อึดอยู่แล้วครับ คันมากองมื้อหนึ่งจั่งซี้ มันบ่ค่อยจะเข้าดอกครับ ต้องสามมื้อจั่งซี้นะ ก็จักมันอึดเนาะ นี่กองหนึ่งครับผม ก็สิให้เบิ่งเนาะ หนุ่มบ้านป่ากองแล้วเนาะ ครับผม กองก็อึดครับผม ก็ถามว่าอึด อึดอยู่ทั้งหนุ่มบ้านป่านี่อึด หนู บ่คือทั้งสารขอกสารคามเพิ่นแหละครับผม ใส่บ่วงเอาก็มีว่าซั่นนะครับ ไม้หนึ่งเนาะ สิพามาเบิ่งไม้นี่ฮะ ทั้งสารคาม ทั้งอันกาฬสินธุ์พุ้นครับ ไม้ขอดไว้เนาะ มาแรงเป็นพงครับ สิพอดีเห็นอยู่ดอกนะครับ มาเบิ่งอีกไม้หนึ่งเนาะ ไม้เดียวเนี่ยแม่ แต่ว่ามันหลายกอง ทั้งสารคามเพิ่นนี่ห่วย ใส่บ่วงไปยามเอาคือเบ็ดนี่ว่าซั่น โอ้ย มันหลายอีหลีเด้อพี่น้องทั้งพุ่นนะครับ กองหนึ่ง ใส่บ่วงไปยามเอาคือเบ็ดนี่เพิ่นว่า ห่วย มันแม่นบ่วะ เคยไปเล่นบ้านทั้งบ้านอ้ายเนาะ ยามเอาคือเบ็ดนี่ โอ้ย หนุ่มบ้าน หนุ่มบ้านป่านี่บ่ ใส่ถิ่มไว้เป็นอาทิตย์ยังบ่ถืกอยู่ครับ หนูนี่ บ่ได้อะไร หลายคือทั้งเพิ่นเนาะ ครับ กองหนึ่ง มื้อแลงสิมาเบิ่ง ก็เป็นตาลุ้นอยู่ครับ ครับ ว่ามันกองไว้หกเจ็ดกองอยู่ครับ แต่ว่าเด็ดๆนั่นก็สิมีอยู่นี่ล่ะ หม่องนี้ นี่ล่ะ หม่องซิวโคกหนึ่งกับหม่องอยู่หน้าหนุ่มบ้านป่าพุ้น ก็สิเอาไม้ให้เบิ่งก่อนเนาะครับ นี่ครับ กองหนึ่ง จักสิจังไหนดอกพี่น้อง จักสิหมานบ่หมาน หนุ่มบ้านป่าก็กอง คันบ่เข้าก็สิสามมื้อตะเก่าพี่น้อง ทั้งหนุ่มบ้านป่า หนุ่มบ้านป่านี่สามมื้อครับ กองไว้สามมื้อมากินหมุนจังชั่ว เห็นมากินแล้วจังเอาเข้ามาตืมใส่ หม่องไม้เฮาก็ได้ เห็นมันกินแล้วมันเก็ดแล้วจังเอาเข้ามาหยอดเพิ่มครับ มันยังชั่ว แต่ว่ามื้อแลงก็สิมาเบิ่งอยู่ เพราะว่ากองมันก็น่าลุ้นอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นฮอยใหม่ๆครับพี่น้อง ฮอยฝนมันตกลงเนาะ มันก็ฮอยมากัดหญ้าขอกหญ้าคา ครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็มาแต่ฝั่งน้ำพุ้นเนาะ มันหันเนาะ เป็นฝั่งห้วยเนาะ มาแต่ฝั่งน้ำพุ้น หลังจากที่หนุ่มบ้านป่าพาไปกองนั่นแหละครับ นี่เป็นห้วยที่คันไผติดตามหนุ่มบ้านป่ามาแต่แรกๆก็สิเห็นเนาะครับเนาะ เป็นห้วยที่หนุ่มบ้านป่าพาแม่มาใส่ตุ่มกุ้งแหละครับ ครับ เป็นห้วย ครับ หนุ่มบ้านป่าก็สิพาข้ามมาฝั่งพี้ครับพี่น้อง ข้ามขัว ภาษาลาวเพิ่นว่า ครับ ข้ามมาฝั่งพี้ละ โอ้ย เมื่อย เมื่อย ฮ้อน ฮ้อนครับ น่าลุ้นอยู่ครับ น่าลุ้นอยู่ แต่ว่าจักเพิ่นสิเข้ามื้อใดเนาะ คันแม่นโชคดีก็สิคือมื้อแลงนี่แหละครับผม นี่ครับ หมายหนึ่ง หนุ่มบ้านป่าก็ใส่กล้องหน้าเนาะ มันกับเบิร์นเป็นภาพถ่ายบุคคลครับ คันกล้องเฮ็ดบ่ดีนี่บ่ได้กินดอก <laughs> หมายนี่ครับ เด็ดสองหมายนี่ล่ะ สามกองอยู่หั่น โอ้ เป็นหยังซ่าง เผาถ่านครับ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮายามแลง เบิ่งเอาเด้อ ไผอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย มาอยู่บ้านเฮาดู ต้องดูเด้ มีแต่ปากออก มีแต่ว่าสิมาอยู่บ้าน อยู่บ้าน ต้องดูแบบนี้แหละครับ จั่งสิอยู่ได้ เบิ่งหนุ่มบ้านป่าพาเบิ่งหม่องนี้ครับ มันย้ายลงมาใหม่ครับ เนี่ย นี่ครับผม ย้ายลงมาใหม่ นี่นะ เบิ่งหนุ่มบ้านป่าสิเอาอันทั้งนี้ให้เบิ่งบัด แต่ฮอยมันกินครับ นี่ครับผม ฮอยมันกินเนาะ หมายนี่ถือว่าเด็ดครับมื้อแลง เพราะว่าฮอยกินใหม่กว่าหมู่มื้อแลงนี่ครับ มันก็บ่ฮกแล้วพี่น้อง หนูยามนี่เนาะ มันก็อันงัวควายเหยียบคลองเหยียบหยังมันเบิด มันก็สิมีแต่ฮอยควัดใหม่ๆล่ะครับ นั่นก็เป็นบ้านหนุ่มบ้านป่าครับผม อยู่เทิงๆนี่ บ่ได้ไกลเด้ เฮามาหายิงหนูก็ได้ นี่จะเป็นคลิปที่มาสหาแม่มาใส่ตุ่มกุ้งนั่นล่ะ อ้ายเพิ่นก็เผาถ่าน อยู่นี่กองไว้สองกองครับผม หนึ่ง สิพาเบิ่ง พาพี่น้อง หม่องนี้นะบอกห้วยว่าเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ คลองมันน่ะ เห็นตัวทางด่วนมอเตอร์เวย์ ใหม่ๆเลยพี่น้อง ฝนตกใส่นี่ หัว บ้านทางด่วนบางปะอินพี่น้องเอ้ย หม่องนี้ นั่น ฮอยเพิ่นขวัด น่าลุ้นครับ น่าลุ้น มื้อแลงนี่ละ ครับผม โอ้ย มีแต่หนาม ครับ นี่คลองขุดใหม่ๆเลยมันขึ้น ฮะพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าพาเบิ่งกองเขามันอยู่นี่แหละครับหม่องนี้คือกหมู่ กับหม่องแรกอะ แต่ว่าอีกตรงพุ่นน่ะ อยู่หม่องนี้นี่หนุ่มบ้านป่ากองไว้ซื้อมันใหญ่มาก นี่หนุ่มบ้านป่ากับไม้ไว้ กองเขาเนาะครับ จะจังไหนดอกมือแรงกับเดือนแจ้ง ครับ ก็บ่ถือว่าหกปานไหนครับผมเพราะว่าหนูย่ามนี่มันบ่คือย่ามเกี่ยวเขาแล้วเนาะครับย่ามเกี่ยวเขาแล้วมันเขายาก ย่ามเพราะว่ามันบ่อึดบักหอกบักหอยกิน ครับสำหรับอีกของหนึ่งเฮาเนาะ ครับ กองหนึ่งเฮา โอ้กล้องนี่ก็ iPhone 13นี่พี่น้อง ภาพโหมดภาพยนตร์ก่อนเบอร์หลังหนุ่มบ้านป่ากับแพนให้เบิ่งก่อน ครับ กองหนึ่ง ครับ เด็ดอยู่หม่องนี้มันสิเด็ดกว่าหมู่เนี่ยหนุ่มบ้านป่าว่านี่ พี่น้องบางทีมันควัดกินใหม่ๆเลย หนุ่มบ้านป่าแบบซุ่มแห้งครับเนี่ยมันถือกินคนกินหยังมันสิบ่เข้าอีกหนูแห้งอึดอยู่ เนาะ ครับห้อยควัดหมูแรงนี่ละสิหูเข้าบ่เข้า นี่นะครับสำหรับไหม จะไปเบิ่งอีกหม่องนึง นี่ครับพี่น้องอีกไม้หนึ่งเฮา ก็เป็นคันธนาขั้นเดียวกันล่ะครับแต่หม่องนี้มันก็มีห้อยอยู่ครับ แต่ว่าหนุ่มบ้านป่าเบิ่งแล้วมันบ่เด็ดปานใดครับหม่องนี้เพราะว่า มันเป็นคู่ขั้นเดียวกันครับตะกี้มันก็อยู่หม่องนี้แหละ แต่ตอนนี้มันใหญ่พูนหม่องหนุ่มบ้านป่าว่าเด็ดๆหม่องนี้ควายใหม่ แต่มันก็เป็นคันธนาขั้นเดียวกันเนาะหนุ่มบ้านป่าคิดว่ามันใหญ่อยู่แต่หนุ่มบ้านป่าก็กองไว้สองกองครับ เทื่อมื้อนี้มันบ่เข้ากับมือใหม่มาเบิ่งน่าจัก3 มื้อนั้นจังสิเด็ด เพราะว่าหนูทั้งนี้ก็อยากอึดแน่อยู่ ได้แต่บางสองตัวขึ้นมาสองตัวก็ถือว่ามันแล้วครับนะครับกองมัน หมองนี้กองไว้แต่ว่าบ่ปานใดดอกหมองนี้นี่ มันเป็นห้อยอยู่เห็นขี่เห็นหยังอยู่พี่น้อง คันขี่ฝนตกใส่มันคือยังขึ้นเสื้อล่าไปจังซี่นะ หนุ่มบ้านป่าก็ว่าอันปานใด ขี่ฝนตกใส่มันก็ขึ้นแต่ว่าตัวนี้เป็นก้อนเก่าครับก้อนใหม่กว่านี้ก็มีอยู่ใน เอาเขาบ่เข้าก็มาเลี้ยงครับมาจากซูนมันแห้งนะ เนี่ยมันถือกินคนหนูแห้งอึดอยู่พัน <laughs> แห้งสิอึดเติมเนี่ยถือกินคน อึดอยู่ทั้งหนูหนุ่มบ้านป่าเนี่ยครับ นี่หมายหนึ่งพี่น้อง กองหนึ่งไหม นี่ละสิหรี่ไฟใส่เพิ่นคักมื้อแลงนี่ครับผม กองอยู่ในๆ อยู่เนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็คู่เดียวกันครับ ครับ พี่น้อง หนุ่มบ้านป่ากับพาเบิ่งเบิดคู่กองแล้วล่ะ อีกกองหนึ่งอยู่พู้นครับพี่น้อง อยู่เตียหน้าทั้งคนเนาะ หนุ่มบ้านป่ากะกองบ่ชัวร์ปานใดดอก มีหม่องเด็ดๆ กะสองหม่องนั่นล่ะ แต่ว่าตัวนั้นก็เหมือนมันเป็นกอง ก็เบิ่งบ่คักพี่น้อง ก็คือยังคืออยู่จั่งซี้นะ 70 30 นี่แหละก็กองไว้นะ เพราะว่าหนูยามนี่มันก็อันนั้นแล้ว มันก็จะหาควายยากแล้วครับผม คันมันมีควายก็คือเป็นตาอยู่จั่งซี้นะ นี่ครับบรรยากาศเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็เอามาให้เบิ่ง บรรยากาศยามแลงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาหนุ่มบ้านป่าแล้วก็บ่ไปกินไกลพี่น้อง หากินนำบ้านนี่ ไปยิงบางก็บ่หมานครับ โอ้ย เห็นแต่มันเข้าเดือนแจ้งกับเขาแค่ มื้อแลงก็จักสิจังไหนดอกครับผม มื้อแลงนี่ ลางเทื่อก็คันมีหมู่ไปยิงบางก็สิไปเบิ่งบางนั่นล่ะ หนูก็สิกองไว้หน้าเบิ่งมันเข้าก่อนบ่ มื้อที่สองยังมาถืดมันก็ได้ครับ มันยังชั่ว เอาเข้ามาใส่ใหม่ อันกองข้าวหนูหนุ่มบ้านป่านั่นก็มีแต่ห้ำครับผม กับอันกองเอาห้ำผสมกับข้าวไว้ล่ะ บางคนเพิ่นก็ว่าหลายสูตรเนาะ เอาหยังแน่ล่ะ เอาเหล้าขาวใส่ก็มี เอาขี้กระบองใส่ก็มีว่าซั่น ห่วย ยิ่งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตะกี้ก็เอาแต่ข้าวไว้ล่ะครับ กันเบิ่งกันจังเบิ่งกันครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็ถือโอกาสจบคลิปไปซ้ำนี่เนาะครับเนาะ มื้อแลงยังสิพาเบิ่งครับ เอา ก็เอาบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงครับผม จั่งไปลุ้นกันครับ หวัดดีครับ